ท่านผู้ชม ก็คืออันนั้นสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอันนั้นเหตุการณ์ <laughs> เหตุการณ์หนึ่งเนาะที่ว่าที่ว่าจะได้เนาะ อ่าท่านผู้ชมจื้อบ่เถียงไร่เถียงสวนที่ว่าไว้เคยพาท่านผู้ชมมามาเบิ่งอ่าในคลิปก่อนๆเนาะถ้าว่าผู้ใดบ่ทันได้เห็นก็ อ่าไปเบิ่งคืนได้เนาะ อ่ามื้อนี้สิพามาเบิ่ง อ่าเหตุการณ์ที่บ่คาดฝันเกิดขึ้น <laughs> เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะ เห็นบ่ท่านผู้ชม เห็นอิหยังแวบๆบ่ เห็นแวบๆแวบๆบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆเนาะเดี๋ยวจังสิแล้วก็สิอธิบายให้ฟัง ก็บ่ละเอียดเนาะแต่ว่าที่จริงก็ <laughs> ไว้รู้สึกเสียดายเนาะเสียดายแทน แทนลูกแทนเมียเราหั่นแหละว่าซั่นซะ นี่เนาะท่านผู้ชมถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปก่อนๆอาจสิจื้อได้เนาะเถียงไร่ตัวนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็คือ <laughs> เถียงไร่ตัวนี้นะ เรา อ่าผัวเราหัน จูดเองเนาะท่านผู้ชม มึงแน่หันตาเสียดายแต่แม่นสาดเนาะ นี่ ถ้าว่าท่านผู้ชมเห็นเหมือนนั้นหันไว้ก็เคยถ่ายให้ผู้ชมเบิ่งในคลิปก่อนๆนี่เนาะ จนปลูกผักปลูกมีหยังหลายๆก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เนาะอันนี้ก็ไว้ปลูกปีหน้า ก็ เราก็ว่าเราสิบ่ทันได้เข้าเมื่อบ้านก็ว่าสิอยู่อยู่สวนนี่แหละเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บัดนี้หัน เราหัน อ่าผิดกัน ผัวเนาะจักอยากหาอิหยังมาสิว่าซั่นซะเนาะ ผัวหันจักอยากหาอิหยังมาแล้วก็มาจ้าว่าสิจูดเถียงไว้หันคิดว่าเราหันเว้าลิ้น <coughs> เพราะว่าที่บะอันนั้น ให้อันเนาะก็ไกลกันนี่ดิมองไว้ อันนั้นมองอีพ่ออีแม่เรา กลมันวันนี้เวลาเรามาให้เราก็ต้องผ่านเส้นทางตรงนั้นมานี้เราก็เว้าผ่านหูอีพ่อว่า เราสิจูดเถียงถิ้ม ผัวเราเนาะ อีพ่อก็บ่เข้าใจว่าเราสิเฮ็ดอีหลี อีพ่อก็เลยว่าเอาว่ามึงสู่ไปเฮ็ดทุทิบทุแดนไดเสียได้อิหยังหั้นนะก็ห้ามอิหยังหั้นแหละก็บ่คิดว่าเราสิเฮ็ดอีหลี <laughs> วันนี้เราก็เฮ็ดอีหลีท่านผู้ชม เหตุผลหันบ่เหตุผลหันกะ ก็คันสิเว้ากะผัวหันกะเป็นคนที่ว่าค่อนข้างสิว่าจะได้ <laughs> เราเป็นคนใจหายหั้นนะแต่ว่าบ่ได้ใจเราอยากหายอิหยังเราก็จังซี่นี่แหละท่านผู้ชมผลได้รับ คือเห็นนี่เนาะแต่ว่าเมียก็ปบเมื่ออยู่บ้าน ก็บ่ได้เป็นหยังเนาะลูกเมียก็ได้ปลอดภัยดี แต่ละคนก็ได้นี่มันขายยังบ่ทันได้เบิด แต่นี่มันขายบ่ทันเบิดเนาะ ก็คือนี่ลูกเมียเราก็แม่นกลับเมื่อบ้านเลยท่านผู้ชม เที่ยงกะแต่เสียดายหั่นแหละเที่ยงกับบ่แม่นสิน้อยๆเที่ยงใหญ่เติบเนาะก็อยู่นอนแบบเพื่อนแบบอิหยังนี่แหละเฮามาอยู่ไร่อยู่สวนก็ได้ก็เลี้ยงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แหละเราก็ว่าเราสิอยู่สวนระยะหนึ่งเพราะว่าเราว่าเราม่วนอยู่ไร่อยู่สวนหั่นเมียเราหั่นนะแต่ว่าสุดท้ายมาแล้วก็ เฮ้ย นี่แหละคือเห็นนี่แหละท่านผู้ชมผัวจูด ผัวมาจูดจูดที่เบิด แต่เสียดายหยังว่าเมืองสังกะสีกะซื้อใส่ใหม่ๆได้ท่านผู้ชม นี่ ใหม่เบิดแหละ กะข่าวๆกะสิประมาณนั้นแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะถ้าว่าผู้ใดบ่เข้าใจที่ใบเรากะคอมเมนต์ตามใหม่เด้อ <laughs> เอา ก็แสดงความเสียใจนำลูกและเมียเรา ผัวแบบนี้ บ่จักสิว่าคือกันเนาะ นี่เนาะท่านผู้ชม คือเห็น คือได้อธิบายไปแหละเนาะ จากผิดใจผัวอีสังก็บ่อยากเว้าไปหลายเนาะย่านผิดอ่า ทางครอบครัวก็ขายเบิ่งเท่านี้แหละเนาะ อ่ะ ก็ขอขอบใจท่านผู้ชมหลายๆเนาะที่รับชม จนจบ วันนี้ก็เท่านี้แล้วเนาะท่านผู้ชม